จำเสร็จแล้วนะครับวางไว้เลยครับ อันนี้ผมจะให้พี่เลือกนะครับเลือกเองนะครับพี่บอกอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ บอกอยู่เลยนะครับตรงไหนก็ได้ครับ
หยุด
โอเคครับตรงนี้นะครับ ทีนี้ บอกให้ใบหนึ่ง
หยุด
โอเคคนละใบแล้วกันใบหนึ่งครับ ครับหยุดโอเค นี้ผมขอสุ่มอีกนะครับอีกสัก3ใบ โอเคแค่นี้พอพี่ชี้ผม3ใบครับพี่ชี้เองนะครับพี่จำไพ่ได้อยู่ไหมครับ จำได้อยู่นะจำไพ่ได้อยู่ไหมเนาะน่าจะจำได้นะโอเคน่าจะได้โอเคไม่เป็นไร3ใบครับ ชี้ผม3ใบ1 2 3ครับ ให้เลือกอีก2ครับอีก2ครับ
สองใบ
แบบนี้นะครับโอเค สุดท้ายแล้วนะ ใบเดียวครับ ทำไมพี่ชี้ออกทุกใบเลยทำไมใบนี้ไม่ชี้อะครับทำไมครับเป็นไพ่ของพี่หรือเปล่าเนี่ย พี่เลือกอะไรไว้ครับพอจำได้ไหม1 2ใช่ไหมครับ ใช่ไหม อันนี้คือพี่เป็นคนเลือกเองเนาะผมใบพี่ชี้หมดเลยอะทำไมใบนี้ไม่ชี้อะไม่สั่งเก็บอะแสดงว่าเป็นของพี่นี่คือดูพี่เองนะ นี่ขนาดสุ่มกันมานะเนี่ยเนี่ย